สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าว เป็นข่าวของทางคุณป้าท่านหนึ่งนะครับพี่น้องที่ด่าบอสบิ๊กนะครับเว้าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ป้าคนนี้ที่ด่าบอสบิ๊ก ถึงกับร้อนตัว หลังจากเห็นสิ่งนี้ ลั่น จะแจ้งจับป้าทำไม ป้าดพี่น้องแม่นคุณป้าท่านใดเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กาคือว่าแบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนะครับ ที่ทางเพจดังก็คือเพจอีกี้เนาะครับพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ บอกว่าทางผู้การแจ้นะครับ ก็คือเป็น ตำรวจไซเบอร์นะครับพี่น้องก็คือผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรม ทางเทคโนโลยีสามนะครับ หรือเอื้อง่ายๆก็คือทางตำรวจไซเบอร์นะครับ เพิ่นสิไปหาบอสบิ๊กพี่น้องนะครับ แต่ว่าบ่ได้ไปเรื่องคดีหรือว่าไปเฮ็ดอีหยังนะครับ เกี่ยวกับคดีนะครับพี่น้อง เพิ่นสิไปจ้างนะครับ ไปจ้างนักร้องนะครับ ในค่ายของทางบอสบิ๊กนะครับ หรือว่าไปจ้างบอสบิ๊กนั่นแหละครับ ไปร้องเพลงประมาณเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าคุณป้านะครับบ่แม่นคุณป้าคนอื่นคนไกลพี่น้อง เอฟ ซี อีกฝั่งหนึ่งนั่นแหละครับ เอฟ ซี ของทางหมอลำสาวนะครับ ก็คือเพิ่นชื่อว่าป้าหนิงนะครับพี่น้องพอเห็นว่าทางผู้การแจ้สิไปหาบอสบิ๊กนะครับ ถึงกับร้อนโตเลยพี่น้องออกมาโพสต์ทันทีเลยนะครับ บอกว่าสิแจ้งจับป้าตี คือสิแจ้งจับป้านะครับ พี่น้องประมาณนี้บอกว่าเดี๋ยวป้าสิลดคำหยาบลงเด้อบอสเทวดาประมาณเนี่ยพี่น้อง จริงๆบ่แม่นว่าสิสำนึกนะครับจากการโพสต์เหมือนเป็นการท้าทายมากกว่าเนาะครับ เดี๋ยวผมอ่านโพสต์ของทางคุณป้าสู่ฟังพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่า อุ๊ย จะแจ้งจับป้าเหรอคะ คุณบอสบิ๊กทูลหัวของบ่าวนะครับ บ่าวจะพยายามลดคำหยาบ ด่าท่านบอสเทวดาให้เบาลงนะเจ้าคะ โถโถโถ ทูลหัวของบ่าว อย่าเป็นลูกอีช่างฟ้องให้มากนักเลยนะครับพี่น้อง โพสต์แบบนี้นี่บ่แม่นย่านหรอกครับพี่น้องนะครับ เป็นการท้าทายมากกว่าแล้วก็เป็นการประชดประชันบอสบิ๊กมากกว่านะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า ทางผู้การแจ้เพิ่นบ่ได้ไปหาบอสบิ๊กไปเว้าเรื่องคดีอีหยังทั้งสิ้นนะครับ เพิ่นไป เพื่อว่าสิไปสอบถามนะครับ การจ้างนักร้องแค่นั้นพี่น้องแล้วก็สิจ้างบอสบิ๊กไปร้องเพลงตามที่ทางเพจอีกี้เพิ่นได้ลงไปนะครับ แต่ว่าคุณป้านะครับโยงมาทันทีเลยครับ หาว่าบอสบิ๊กนี่สิแจ้งจับเจ้าของประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลยบอกว่าอย่าเป็นลูกอีช่างฟ้องประมาณนี้พี่น้องนะครับ เรียกได้ว่าบอสบิ๊กยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ โดนได้อีกแล้วนะครับ ผมก็เลยออกมา อัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม คุณป้าคนนี้นะครับถึงกับร้อนตัวก็ไม่ใช่คุณป้าที่ไหนนะครับ ก็คือป้าหนิงนั่นแหละครับที่ตามด่าบอสบิ๊กนะครับ หาว่าบอสบิ๊กสิแจ้งจับเจ้าของนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเพิ่นมาธุระของเพิ่นอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าคุณป้ากะร้อนตัวไปเองนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ